อุ้ยหน้าใหญ่มากเดี๋ยว
Hello say hi ฮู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 
อย่าเพิ่งใจเย็น
อ๋อมาฟังเพลงค่ะวันเนี้ย
ร้านไหนคะ
ร้านเนี้ยค่ะ
โอเค ฟังตรงไหนคะ
หน้าร้านค่ะ
นี่โอ้มีอยู่ซอยนี้นี่ไง ต้องเดินเข้าไปในนี้ไปเดินไหม เออน่ะตลาดซอยนี้นี่ไง ตลาดอยู่ซอยนี้ เอานี่ไง ตามหาอยู่ อันนี้ โอ้โห เจอแล้ว <laughs> ตามหาจนเจอนะจ้าทุกคน เอากี่กล่องดี อร่อยมากเนี่ยเจ้านี้ เอาเร็ว กล่องเท่าไหร่นะคะ
สามห้าสามกล่องร้อยครับ
สามกล่องร้อย
สามกล่อง
สามกล่องพอไหม
อันนี้รสเดียวกันไหมเนี่ย
เอา
อ่าใช่เรียกครับ
นี่สามกล่อง
มีสองรสใช่ปะ
ครับ
อยากได้นี่อีกด้วย โอเค นี่ อ่ะ โอเค
จะซื้อเลข
เจอแล้วจ้านี่
คู่ใช่ไหม
กินครั้งที่แล้ว <laughs> อร่อยติดใจมากเลยต้องมาตามหา
ต้องครับ
ต้องถามโตเกียวมีรสอะไรบ้าง
โอเค มาเร็วเร็วเร็วอยู่ที่ไหนกันจ้าวันนี้
ตลาดอะไรอ่ะ ยังไม่รู้ชื่อตลาดเลยอ่ะ
<laughs> เออ มามาทุกคน ตามมาตามมา โอ้ สุดตลาดแล้วไม่พอหมูย่างพุงกลางจ้ะ อ๋อ เหมือนร้านจะเก็บไวกว่าเดิมเนาะ ย้ายมาตรงนี้เนาะ
แต่ก่อนขายตรงนู้น
ขายตรงชายหาดเลยมาสองครั้งแล้วแบบโหดีมากเลยตรงนั้นแต่แบบเสียดายเนาะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ เขาเรียกแหนมคลุกนะคะเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ยำแหนม โอเค โอเคจ้า โอเค ว้าว น่ากินมากเลยทุกคนนี่ค่ะ อืม ยำหอยนางรมสดๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม จ้าแวะมาชิมกันนะคะโอ้โหดูยอดกระถิน โอ้กระเทียมเจียวใช่ไหมหรือหอมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียวเนาะโอเค
อ้วนสูงเท่าไหร่วะ
ส่งอะไร
เที่ยวนาน
ดู ดูหน้า <laughs> ดูหน้าเราสิคะ
เจ็บไหมเจ็บ
โอ้โหไดเอทนะเนี่ยนะโอเค
ต้องถอดแมสไหม
ถอดดิ
หาทรงไม้ก่อน เอาแว่นตาพางก่อนนะ
วิดีโอนะจ๊ะ
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> วิดีโอจ้ะ โดนแกล้งแล้วหนึ่ง